เพราะเราจะต้องทำใจให้ใสๆใช่ไหมจ๊ะ ให้ใจใสๆเราจะต้องรักษาใจใส3วาระคือ1ถูกต้องจ้ะ ที่ณวันนี้ยังอยู่ในช่วงที่ก่อนทำ ต้องรักษาใจใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันจริงแล้วแหละ ต้องใสทั้งวันเลย เราไม่เอาเรื่องเอาราวใครเอาแต่บุญอย่างเดียวอย่าลืมคำนี้นะ เอาแต่บุญอย่างเดียวแล้วก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อด้วยถ้ามีความเอื้อเฟื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อ เราจะเป็นเนื้อชนิดไหนจ๊ะ จ้าสำคัญนะสำคัญวันพรุ่งนี้แล้ว ก็จะมีสมาชิกใหม่มากันอีกเนี่ยบางที เราก็จะต้อง แนะนำให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ แต่เจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะคอยดูแลต้อนรับ แต่เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่มีจำนวนน้อย คงไม่เพียงพอเพราะนั้นอะไรที่เราสามารถช่วยตัวเราเองได้ก็ ช่วยตัวเราเองนี่เนี่ยจ๊ะอย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะอย่างถูกหลักวิชาเลย